Oi.
นิยา
ฮะ
จินจายโด
What do you do with all your food?
Eat now.
นทวจนังจ
Not eat now.
นะกาย
Put where?
มาเจ
Put in here, put in here.
สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโด ตันเต
I've seen old go for a long time.
จะ สัมภวตุเตยยมังคลกัง ตาจังวิหายมติสัจจกวาลเกตุง วาดาภิโรปิตมานังอติอันตภูตัง ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโด ตันเตจะสัมภวตุเตยย มังค
Do we need a hat?
ลกัง นันโดปนันดาภุยคังวิพุทธังมหิติง ปุเตนะเทระภุยเกนะดามาปยันโต เยภูป
ฮะ
เดชวิธินาจิต
เต้น Yeah, yeah, cut, cut, you cut, you cut.
Why?
Yeah, yeah, pay money. Yeah yeah you lucky.
ยมังคล
Cut, cut.
Cut what?
Yeah.
Me cut.
Yeah.
เอาไปพีบเอาเนี่ย
อ่า yeah yeah pay money. ขอบคุณค่ะ
อ่ะอะไรคะ
อันนี้ เขาเขาจ่ายตังค์แล้วค่ะ
ตังแล้วของยา
อ่าจ่ายตังค์แล้ว เอาไปเลยหนึ่ง
เท
เอาแจกอาวุธ
ช วิธินาจิตวามุนินโด
อ่ะเต้น cut, cut.
ตันเตจะสัมภวตุเตยยมังคล
Cut for me one.
กัง
For you one.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อยสองพรได้สองแล้ว
ยมังค
สามสี่พี่อ้อย
That one's yours.
อ่ะ
no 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 that's you
You and me.
Ah.
สามสี่เอาพอแล้วให้น้องเมย์ตัด
You want more?
อ่ะ
อ่ะ
One, one.
One.
Yeah, one, one.
ตวา
One, one.
ห้าหกเจ็ดแปด เดี๋ยวนะ ของพี่อ้อยเอาสอง
ของพี่สองใช่ไหม
โมขังสุขังอธิกาม
โอเค done.
เดี๋ยวนะขอไป แกะของกันพี่อ้อยพี่อ้อย
You want money?
เออ ไปพร้อมกัน
Huh?
โกนาโท
Put here please. Uh, we got one more. You cut one more. Another three.
สอง
Another three. แปด
You can go everywhere.